อะไรครับเนี่ย ถือว่ากูก็คุยคนเดียวมาตั้งนาน สัตว์ สองทุ่มไหม แล้วกูจะได้เห็นกี่โมงสามนี่กูเล่นสามทุ่ม กล้อง เพิ่งกูลืมเปิด stream กูคุยคนเดียว ไม่เพี้ยเลย
เอ้
เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย ลืมเปิดเฉยเลย
ดิหมูหมดแล้วอ่ะดิ ดิ แล้ว
อะไร
ไม่แล้วหมูหมดแล้วอ่ะ
เออ ทำไมค่าแล้วได้เงิน อ๋อมันเป็นแค่เงินในอันนี้ private server เฉยๆ เดี๋ยวออกไปมันก็หาย Deep Night สองชั่วโมง เฮ้ย ไม่ต้องตกใจ ซื้อมา
Channel switch.
ฮัลโหล ทำไมไม่มีใครบอกเลยว่า stream stream ยังไม่กดถ่ายทอดสด <laughs> โอ้สวยพี่สวย
ไม่มีใครเข้าไปดูเลย
กูคุยคนเดียวหนึ่งชั่วโมงอะ ไอ้เหี้ยกูลืมกดถ่ายทอดสด แม่ง แบบนั้นได้ยังไงเหรอพี่ ไปข้างล่างแล้ว
Channel switched.
แบบนั้นได้ยังไง อันนี้ก็ให้ค่าคน ให้ค่าคนแล้วก็ทำอัดได้เลย ได้ได้ได้ ได้นะ ดึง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  นี่ก็ดีเลย อ่ะเดี๋ยวฟ้าอยู่นะ เดี๋ยวฟ้าเหมือนกันนะครับไม่เนี่ย ต่อไหมเอาโดนหนึ่งดอกนะฮะก็เฟี้ยวฟ้าอยู่ โอ้ยเปรี้ยวจี๊ดเปรี้ยวจี๊ด มือลั่นไปกดเจนปูเฉย เปรี้ยวจี๊ด Deep Knight The Booted นะฮะ ตำนาน Deep Knight Booted นะฮะ เอาไงฮะเอาไงเอาไงเอาไง เดี๋ยวฟ้าสุดๆเลย โดนไหมไม่โดน ปั๊บ เฮ้ย skill ผิดละเดี๋ยว เออดีที่ skill ผิด โอ้โดนโดนโดนเอ้าเอ้า โดนฮิตเดียวฮะ อ่ะก็ได้อย่างเอาเนื้อตอนเนื้อพัง เอ้ย บล็อกแตกไง เอาไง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 โอ้บินหนีเลย รีบไหนจะบูตเต็ดนะฮะ ปึ๊บ อึ๊บเออ perfect block ฮะยั่วๆ perfect block ยั่วๆ โอ้โห เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย บล็อกยั่วๆ perfect block ยั่วๆ เดี๋ยวว่าพอกันเลย ไม่โดน perfect block เอาไม่ perfect ยั่วใจเยอะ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  เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย โอเค ป๊อปป๊อปป๊อป โอ้มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยติดฟอสไบตายแน่เลย กันได้หนึ่งฮิตนะฮะเมื่อกี้ โอ้โหเปิดไปฮะเปิดไปฮะ มันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย โหตัวอีวาคอมโบใส่เข้าไปนะฮะ กับแตกเหมือนกันนะเนี่ย ปึ๊บ perfect block โอ้ skill ผิดอะ ลูกผิดอะไรเมื่อกี้ ปั๊บ อึ๊บ perfect block เอาหาย โอเคโดนโดนโดน อึ๊บ อึ๊บ เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยบักใหม่ hitbox hitbox โอ้โหแหลกแหลกแหลก ไม่ใช่ผมแหลกนะหน้าเขาแหลกมากกว่า ครับโอ้โอ้โอ้เจ็บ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 ไปทางหัวใจเลยทำไมยังทนอยู่เลย ติดไฟด้วยติดไฟด้วยโอ้โห เปรี้ยวจี๊ดเลยนะเราอ่ะ เก่งกันจังเลยนะตอนแค่เนี้ย โดนนิดเดียว โอ้ยไม่โดนได้ไงโอ้ มันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย เฮ้ย เรียกกันไม่ถูกกันเลยทีเดียว ปั๊บ โอ้มันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยยังไม่นอนอีก โอเคมาเราจะชนะนะอ้าวรีโซเลชั่น เออ เอ้ยติดไฟได้ที่พายละ ลองยื้อเวลาให้รีโซเลชั่นถ่ายกัน อืมหนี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 ฮะจังหวะนี้เอ้ย เข้ามาใกล้ก็ แล้วเขาเนื้อสักหนึ่งคอมเบลไอ้สัตว์เอ้ย เดี๋ยวจี๊ดโอ้ยมีเบน บักอีกบักโอ้ตัวละครบักหมุนหัวไม่ได้ ไม่ไม่โดนไปไปไป หน้าแดงละ เชื่อมบีเก่งวะ อืม ต้องดูดเลือดบ่อยๆแล้วจังหวะนี้ เอ๋ไม่ติดไฟก็ดีไปแล้ว อยากให้มันโดนที่สุดท้ายมากกว่าถ้ามันโดนที่สุดท้ายมันก็เจ๋งกว่านี้ โดนที่สุดท้ายมันจะลงไหม เอาหาย อ๋ออยู่นี่ ปั๊บ สี่ โอ้โห บินแล้วก็กดที่ขวาเมื่อกี้ ชิบหาย เอ้ยยังไม่จบอีก สูสีจังเลย สูสีกันจังเลยนะเราแค่เนี้ย โอ้โอ้โอ้ตายตายตาย จี จี แบบนี้ต้องซื้อครับแบบนี้ต้องซื้อ อะไรเยอะไหม ต้องซื้อประมาณสามร้อยห้าสิบ Robux นะ นี่ค่าอะไรมามามาหนึ่งหนึ่งมา อย่าเป็นคนบ้างเป็นคนบ้าง สู้ยากว่ะ ไอ้ที่ตัวนี้ <laughs> ตาย อยากทอดเนื้ออ่ะ <laughs> มามามา โอ้โหเอลโบใส่ จุกยั่วยั่วยั่วบดบดยั่วยั่วบดบดโอ้โหโดน ได้ไงคะเนี่ย โอ้โหนิ่งนิ่งไงขี้ขวาขี้ขวา ไม่แดนไม่ได้วะเนี่ยเออ อืมยั่วยั่วจ้ายั่วยั่วจ้า ยั่ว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  ยั่วยั่วโดน โอ้ ไอ้โหดเกินโหดเกินไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มมันก็โหดเกิน ไอ้โดนโดมินัสอีกแล้วอ๋อโดนสแนป ต่อยใครเนี่ยโอ้ วิ่งมั่วเลย ไปต่อยใครวะเนี่ย เออก็จะหาย โอ้เอลโบโอ้ยปิวเลยอีอ่ะมันก็เกินไปนะเว้ย ไหนวะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวอ่านคอมเมนต์อะไรแบบนั้นต้องซื้อเหรอใช่ใช่ไหมที่ต้องซื้อ แม่งไฟน้ำแข็งไฟน้ำแข็งรัวๆฮะรัวๆฮะจังหวะนี้รัวๆยั่วๆบดๆเออ คอมโบไม่ได้เลยอะไรครับเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย เออเอาโอ้ติดฟอนไปแล้วกูติดฟอนไปแล้ว โอ้โอเค burn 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 มา burn burn มา โอเคโดนอีกแล้ว โดนไฮเปอร์คัทด้วย อ๋อไม่ใช่นี่หว่าโดมินัส จะรู้ไหมว่าใครใครใคร ว่าไอหมัดนี้แน่ไอหมัดนี้ไอหมัดไอหมัดมึงใช่ไหมไอหมัดอันนั้นเนี่ย ขอโทษครับขอโทษพี่พี่ขอโทษครับเอ้ยขอโทษครับพี่ จะโดนสักคอมโบนะฮะโอ้โห มี snap ทีนี้อ๋อไฮสปีดคัทได้ไงวะเนี่ย ต่อยแม่งต่อยแม่งต่อยต่อยมั่วกูต่อยมั่ว มันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย โดนอะไรวะ ติดฟอนไบไอ้เหี้ย เออเบิร์นเบิร์นมาเบิร์นมา ไอ้จะได้หลบทำไม ตายฮะตายตายกูตายไอ้เหี้ย ไม่มีเบิร์นแล้วเราอะ นั่นไงกูตายฟอร์ดไบอะไรเนี่ยคนดูสิบเจ็ด สุดยอดสุดยอด เยอะกว่าสตรีมไอ้สกายบ็อกอีกอะ น่าคนคนในกลุ่มตลาดโลกอะ แค่วิ่งลงมากูว่าหน้าแดงไอ้เหี้ยเขินเหี้ยอะไรวะ หยามนิดนึงอะ แม่งไม่ไหวอะไรเหี้ย เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย เทส หนึ่ง เอ้ยอาเซลอะ เอาพิกเซลเลดี้พิกเซล มามา หนึ่งกับอาเซลต่อโอ้โหกูยังไม่ไปไหนก็ติดเดี๋ยวกูติดฟอนต์ไว้ไต่แล้วมั้งเนี่ย ขอไฟหน่อยขอไฟ เออ ติดฟอนต์ไว้ไต่แล้ว ยังไม่ทันได้เริ่มเลย สวัสดีคนดูที่มาใหม่ด้วยนะใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วย เออสุดยอดสุดยอดฝุ่นเลย อันนี้กูจะติดฮีตายไหมเนี่ย มามามา เออไอ้เหี้ยปิวปิว ได้ได้แล้วเดี๋ยวกูติดฮีตาย ไปกับกับใครก่อนดิ คนเยอะมาก โอ้โหเด้ง มากับไออาเซลก่อนแล้วกัน มากับอาเซลก่อน ขอกับอาเซลก่อนแป๊บนึงนะ กับอาเซลมันก่อนน่าจะเป็นโอนิ โอ้ไม่ใช่คนนี้อีกคนนึงอีกคนนึง คนนี้ก่อนก็ได้มา โอ้อันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย โอ้มันเกิดอะไรขึ้นกันครับเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นโอ้โห เกินไปเองก็เกินไปเองก็ทำอย่างนี้เองก็เกินไป มันเกิดอะไรขึ้นกันครับเนี่ย ไม่โดนได้ไงวะเออ อิมเพลโดนอิมเพลโดนมีชัยไปกว่าครึ่งแต่ว่าเลือดกูไม่ค่อยอำนวยละ
ไปล้างจาน
ผมเองผมเองผมเอง
ล้างจานตั้งแต่เมื่อไหร่
ไม่รู้ไม่รู้ โอ้ทำไมเชฟภูไม่ดึงมาวะ ส่งความคิดถึงไปหา ป๊อป ป๊อปโอเคโดนสองฮิต เจ็บอยู่นะเจ็บอยู่นะหน้าแดงอยู่ตอนนี้เขิน เขินเหรอเอ้ยเยี่ยม ลืมเปลี่ยนลืมเปลี่ยน ลืมเปลี่ยนแม่งเมื่อกี้ โอ้โหอันเกิดอะไรขึ้นกันครับเนี่ย ปั๊บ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 โอเคไอ้เหี้ยกูโดนกูโดนกูโดนกูไม่ยอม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 อีกทีเดียวอีกทีเดียว กูไม่ยอมกูไม่คอมโบไม่ติดโอ้ตายกูตาย ไปจอยเซิร์ฟพี่ยังไงกดกดไอ้ตรงพอ เนี่ยมีด้านใต้อะพอกดเข้าเกมมามันจะมี private server อยู่ แหม
เออ
อะไรนะ น่าถ้าสมมติมันติด curse แล้วก็ อ่ะ go fight him
ผมว่าเขาต้องไปเจอแผลนี้นะ
มันโคตรเฟี้ยวอีดอก <laughs> เกินเกิน
เออนั่นแหละ ได้ไปดีมา แล้วเอียงมาอันนี้ไหมก็บอกว่าจะเห็นไปเนี่ยปล่อย
ใครวะ มามามา
เห็นไหม เออเห็นดี
นะนะ
ปลาไง
ปั๊บปั๊บ
โอ้เป็น ขาวๆอ่ะ
ปั๊บปั๊บ
แข็งๆเลยนะ
โอนี่โอนี่โอ้โหเฟี้ยวฟ้าวจริงๆเลย โอ้โหมึงเนี่ยไม่ให้กูเล่นเลยเฮีย เฟี้ยวฟ้าวโอ้ ไม่โดนใครเลย
ต้มแบบ
โอ้ยเย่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 เล่นกูแล้วมาเล่นกูแล้ว
ทอดอย่าง
กูยังไม่ได้ตีเลย
เหงือกแมว
โอ้กูยังไม่ได้ตีเลยโอ้
มันเป็นเหมือนเหงือกแหว่ง เอ็งไปกัดโดนมันยาว
มันเกิดอะไรขึ้นกันครับเนี่ย ยังไม่ได้ตีเลยสักทีเออโดนละโดนละ โอ้โหมันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยขาผมหักไหมไม่หัก มันเกิดอะไร ดีสกีไฟกูไม่โดนอีก โอ้ โอ้โหมันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย โอ้โหตีลังกาเลย มันเกิดอะไรขึ้นกันครับเนี่ย ปั๊บ มันจะขัดคอมโบได้หนึ่งที กูบินอีกแล้วเยี่ยเป็นซุปเปอร์แมนเหรอวะ ปั๊บโอ้ ไม่ดึงวะ ไม่ไหวละไม่ไหวละ ปั๊บ เฮ้ยโดนโดนโดน มาดีสัตว์ ปั๊บปั๊บโอ้โห skill ไม่อำนวยเลยนะมึงไม่อำนวย แม่งเอ้ยจะเอาอะไรไปสู้วะ กูแค่คลิปไหนบูตเต็ดใจกูอะไรไปสู้ใจกูอะไรไปสู้ เออเออเออหน้าแดงแล้วเออ กูตายกูตาย โอ้กูบินโอ้กูบินไอสัตว์กูตาย กูขาหักตาย อะไรครับเนี่ย ผมมีคลาสดีๆจะสู้กับใครนี่ต้องเล่นเรื่อยๆถ้าบูตเต็ดเหมือนพี่เนี่ยก็โง่เหมือนกัน บูทมาอ๋อไม่ใช่บูทมาเดี๋ยวนี้พี่ซื้อรหัสมาเล่นด้วยทำไงซื้อเกมก่อนเลย เข้ามาดิครับ ซื้อเกมอ่า มันสามร้อยห้าสิบ Robux อะ ซื้อเกมแล้วก็กด play มา ตอนนี้มีคนเล่นอยู่ที่อื่น มันเกิดอะไรขึ้นกันครับเนี่ย มาตรงนี้ไม่มีคน จะไหวไหมวะเนี่ย เฮ้ยอึบฮึบเอาอึบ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 เอาเอากูติด curse curse สี่ดอกฮะ โอ้โห ชิบหายละชิบหายละกู โดนมันใช้ไฟทีน่าจุกอยู่นะ โอ้โห มัน curse ติดได้แค่สี่หรือเปล่า โอ้โหบินเฉยบินเฉย บินอะไรอ่ะ ไม่มีโลเวทโอ้โหอะไรครับเนี่ย ลักษณะวินดู ดูหรือเดินไม่รู้อะ ปั๊บ มันเกิดอะไรขึ้นกันครับเนี่ยจะสู้ยังไงล่ะครับเนี่ย โอ้คุณโดนตบนั่นไง ต้องเด้งเลือดสู้อะ ไหวมากไม่ไหวมาก ผมมีฮอปป้าด้วย แม่งรูเลต skill น่าจะมีครบแล้วมั้ง แล้วไอไอไอตบตบมือแล้วเป็นสายฟ้าไอเพออะไรสักอย่าง คือเดียน แม่งเล่นกูจังเลย เออ เอาไม่ติดพิษ ดูอ่ะ ดูอ่ะเราอ่ะเฮ้ยโดนได้ไงวะ อะไรเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นกันครับเนี่ยโอ้โห เกือบนอนอ่ะตบมือทีเดียว มันเกิดอะไรขึ้นกันครับเนี่ย โอ้โหอีกทีเดียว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 กูนอนไม่สู้ไอ้เหี้ย หวาดกลัวไอ้เหี้ย เขาไปหยอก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 โอ้ เฮ้ยไม่นอน ไม่ต้องตกใจกูว่าตกใจเหมือนกัน ไม่ต้องอึ้งแทนกูหรอกไม่ต้องอึ้งแทนกูไม่ต้องอึ้งแทนกูอ๋อเหี้ยอะไรเนี่ย ดูท่ามึงน่าจะแหลกจะได้เฮ้ยชนะเฉยเลย เป็นไงล่ะกูบอกแล้วเปรี้ยวจี๊ดเป็นมะม่วงเลยไอ้เหี้ย เกมนี้เล่นด้วยทำไงกดซื้อก่อนเลย ซื้อแล้วก็กดเข้าเกมมา โอ้ย อีโมไปก่อนไงชนะทั้งที <laughs> หนึ่งหนึ่งมามามา นี่อะไรสปาย ยอดเลยครับพี่น้อง ขอสู้กับอินาริก่อน ปั๊บ ทีละคนไอเด็กไอเด็กน้อยไอเด็กน้อยไอเด็กน้อย เป็นไงล่ะเปรี้ยวจี๊ดไหมล่ะ เก่งกันจังเลยนะตัวแค่เนี้ย โอ้ตัวนิดเดียวอ่ะตัวนิดเดียวโอ้โห มาฮะจังหวะนี้จังหวะนี้จังหวะนี้ perfect block ปั๊บต่อยไม่โดน ปั๊บเออโดนอยู่โดนอยู่ อินาริเจ็บอยู่ฮะจังหวะนี้เจ็บไหมเจ็บไหมเจ็บแหละ โอ้ skill ว่าวคู่เลย เฮ้ย perfect block ปักอุ้ยไม่โดน บ้าไปแล้ว hitbox เกมนี้ ไอ้เหี้ยชิบหายละ เฮ้ย บล็อกก่อนเลย ปักเออต้องอย่างนี้ impale โดนมึงจบละชีวิตมึงจบละชีวิตมึงจบละชีวิตมึงจบละจริงๆมึงสู้กูไงมึงจะสู้กูยังไงโอ้โอเคมึงสู้กูอย่างนี้เนี่ย โอเค โอเค เฮ้ย perfect block ยอดยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม skill กูแล้วยอดเยี่ยม ไลเซอร์ปล่อยเล่นแม่งเออโดนโดนโดน เฮ้ยพับ พับ พับ โอ้โหโอ้โหยั่ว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 บดบดยั่วยั่วบดบด จุกนะตอนนี้จุกจุกจุก ปั๊บ เอาไงเอาไงอุ้ยอุ้ยโดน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 ทีสิวะไอ้เหี้ย อืม เฮ้ยเฮ้ยปั๊บไม่โดน เฮ้ยอย่าไปที่คนเยอะดิไม่อยากไม่อยากไอ้ไอ้ดูดเลือดคนอื่นอ่ะ มันจะไม่เฟี้ยว อือหืออือหือมันก็เปรี้ยวเหมือนกันนะเนี่ย มันก็เปรี้ยวเหมือนกันนะโอ้ เออ ไลเทเตอร์ทำไมมัน cooldown นานจังวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไม skill มัน cooldown จังวะ ปรับใหม่แม่งเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่โดนอะไรครับเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย เออ อ่ะ รีเสิร์ช เออ มันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยติดไฟ เอาคนนั่นไง ปั๊บ โอ้ย หน้าแดงเลยกู หน้าแดงแดง ครับ perfect block ครับ perfect block โอ้โห skill cooldown ไม่เอาไม่โดนไม่โดนสักดอกครับไม่โดนสักดอก โอเค perfect block เลยยิงเพียงรอบนึง เออ ยังยังเห็นมันอยู่ อัก อัก หน้าหน้าแดงเก่ากูยังไม่ทันหายหน้าแดงใหม่แม็กแล้ว เกิดเหี้ยอะไรตั้งหนาเนี่ยเฮ้ยเอฟไม่ได้ มันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยทุกคน
ห้านาที
เออวันนึง นอนกูนอนอย่างนี้กูนอนกูนอน กูนอนไหมครับเนี่ยต้องขโมยโดน เอฟไม่ได้เอฟกูเสียแล้วมั้ง เย็นไว้เย็นไว้ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มมึงก็เย็นไว้เย็นไว้ โอ้กูตายกูตาย ไปละไปละปิด stream ละ โอ้อะไรครับเนี่ย ไปละไปละปิด stream ละ ปิด stream ละเจอกันครับ